ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้ก็คือ พี่จะมาเล่นเกม Roblox และเป็น map ใหม่นะครับ เป็น map กำลังมาแรงนะครับ ก็คือจะมีการแจกโค้ดด้วยนะครับ เพราะว่า map นี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับ ก็คือ map นี้นะครับเป็นผู้พัฒนาจากเกม Grow a Garden นะครับหรือว่าเกมปลูกสวนของเรานั่นเองนะครับเนาะก็คือเกมนี้นะครับทุกคนสามารถมาแบบว่าเก็บสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ทุกคนเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะแต่จะมีปลูกสวนไปในตัวเหมือนเกมซอมบี้นะครับเนาะก็คือพืชปะทะซอมบี้นะครับเนาะแต่อันนี้เปลี่ยนนะครับก็คือพืชปะทะตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าพี่จะเรียกไงดีนะครับชื่อมันเรียกยากเสียเหลือเกินนะครับเนาะก็คือ อันนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีเล่นพร้อมแจกโค้ดสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับและคนเก่าก็สามารถเอาไปใส่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็คือเกมตัวนี้นะครับมันจะมีสองเลนนะครับทุกคนก็คือแบบว่ามันจะมีสองเลนนะครับเนาะและมันก็จะออกมาแบบเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันจะออกมาแบบเรื่อยๆประมาณนี้นะครับมีทั้งตัวกากๆจนถึงตัวโคตรจะ rare เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ตัวที่มัน rare หรือว่าตัวกากๆก่อนที่เราจะได้นะครับ เราก็ต้องได้ตีมันนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมันจะมีให้เราตีประมาณนี้ด้วยนะครับ ทุกคนก็ได้ตีนะครับ และเราจะได้ปลูกพืชนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ เราสามารถปลูกพืชตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันยิงนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ายิงตัวที่มันวิ่งมานะครับ เราสามารถซื้อได้ตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นร้านค้าขายนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พืชแบบนี้นะครับ มันจะเป็นอาวุธให้เรานะครับ ก็มีตั้งแต่ damage หนึ่งร้อย จนถึงเป็นพันเลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับ เราก็สามารถมาแบบว่าปลูกได้นะครับเนาะส่วนการเล่นการปลูกนะครับ เหมือน Grow a Garden เลยนะครับ ทุกคนหยิบเมล็ดมาปลูกตรงสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ปลูกได้เลยนะครับ ทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ พืชมันก็จะเริ่มโตและมันก็จะสามารถยิงตัวที่ไหลมาเรื่อยๆได้นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเล่นง่ายๆโคตรจะง่ายเลยนะครับ และไม่สับสนด้วยนะครับ และสัตว์เลี้ยงที่เราเก็บมานะครับ หรือว่าสังหารได้นะครับ เราก็สามารถเอามาวางตรงนี้ได้นะครับเนาะเพื่อให้มันผลิตเงินนะครับเนาะเหมือน map map หนึ่งนะครับ ที่ทุกคนเก็บตัว rare มานะครับเนาะแต่ต่างตรงที่ว่า map นี้นะครับก็คือมีเพื่อนมาช่วยตีได้เพื่อให้เป็นของเรานะครับ แต่ตัวนั้นนะครับมีเพื่อนมาช่วยตีเราเพื่อให้เป็นของเขานะครับ ก็คือต่างกันนิดนึงนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่า map นี้ไม่มีคนโกงเรานะครับ หรือว่าไม่มีคนที่จะมาเอาของเราไปนะครับ ทุกคนมีแต่มาช่วยเหลือเราอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็ ร้านค้าตัวนี้เป็นร้านค้าอาวุธนะครับทุกคนก็สามารถซื้ออาวุธได้นะครับเนาะก็จะมีถังน้ำนะครับเนาะที่เอาไว้รดต้นไม้นะครับเหมือน Grow a Garden ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็สามารถรดได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วพืชของเราก็จะโตเร็วขึ้นแล้วก็จะสามารถยิงซอมบี้นะครับไม่ใช่ซอมบี้นะครับยิงได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่ตัวแรกพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเลือดมันเยอะมากนะครับทุกคนรีบฟาร์มให้เยอะที่สุดนะครับเนาะแล้วก็สังหารนะครับเนาะหรือว่าเก็บตังค์ให้เยอะที่สุดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จุดนี้เป็นจุดขายนะครับถ้าเรารู้สึกว่าตัวกากเยอะเกินไปเราก็ขายได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ขายแบบนี้ได้นะครับเนาะขายออกไปนะครับทุกคนสามารถกดใจไว้ได้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากขายตัวไหนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเล่นง่ายๆนะครับทุกคนและเราสามารถไปหาเพื่อนได้นะครับและเราสามารถก็ไปตีช่วยเพื่อนได้นะครับสมมติว่าพี่จะตีตัวนี้นะครับพี่ก็ตีช่วยเพื่อนได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ตีประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็สามารถตีช่วยเพื่อนได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่สามารถตีช่วยเพื่อนได้นะครับและเพื่อนสามารถเอาตัวที่เขาเก็บอยู่ข้างหลังนะครับเนาะมาแจกให้เราได้ด้วยนะครับเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวพี่มีแจกตัวแรๆให้มีคนอยากได้หรือเปล่านะครับถ้าอยากได้เดี๋ยวพี่จะทำการแจกตัวแรๆให้ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราสามารถนะครับเนาะก็คือ เปิดตรงนี้ได้นะครับเนาะและตีตรงนี้ได้นะครับและพี่ลืมบอกไปนะครับว่าสัตว์เลี้ยงที่มันไหลมานะครับเนาะก็คือมีสถานะด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าถ้าคนไหนยังไม่รู้นะครับก็สามารถรู้ได้ตอนที่พี่บอกเลยนะครับทุกคนและเราสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับทุกคนก็ไซส์เพียงสองล้านห้าแสนนะครับเนาะก็เป็นเงินในเกมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เปิดไปได้เลยนะครับถ้ามีครบห้าเช่นนะครับเนาะก็ถือว่าเราจะโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเกมนี้มันจะมีอัปเดตบ้านใหม่นะครับโดยที่แบบว่าเหมือน map map หนึ่งนะครับที่เวลาอัปเดตแล้วนะครับเนาะมันจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับแม้กระทั่งเงินของเราก็ไม่เหลือนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่จะบอกไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่า อยากได้นะครับสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าทุกคนเก็บได้นะครับเนาะและอยากได้เอาไว้นะครับไปฝากกับเพื่อนไว้ได้ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีระบบเทรดให้กันนะครับเนาะไปฝากกับเพื่อนไว้ได้ก่อนนะครับทุกคนและเราค่อยมาอัปเดตบ้านนะครับเนาะอันนี้มันจะจะแบบว่าโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับถ้าพี่กดเกิดใหม่นะครับทุกคนแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะครับก็คือนี่เลยนะครับมันจะหายไปทุกอย่างเลยนะครับแม้กระทั่งเงินนะครับก็ไม่เหลือเลยนะครับและมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะให้ทุกคนระวังแล้วกันนะครับบางทีทุกคนมีตัวแลนะครับและสามารถเก็บไว้ในเพื่อนก่อนได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าสร้างอีก ไอ ดีหนึ่งมาเก็บเลยก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับทุกคนก็คือสำคัญมากๆนะครับถ้าคนไหนไม่ทำตามนี้นะครับเรียกได้ว่าจะเสียใจภายหลังเลยนะครับทุกคนมา เดี๋ยวพี่จะมาใส่โค้ดปีศาจแล้วกันนะครับเนาะพี่ลืมบอกไปนะครับ จุดนี้เราสามารถขยายเพิ่มได้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ สามารถวางได้นะครับและขยายเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพียงแค่เรามีตังค์นะครับในการขยายเท่านั้นเองนะครับ ทุกคนเราก็ขยายได้แล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากขยายนะครับ ทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับมา เรามาใส่รหัสกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรหัสก็คือให้ทุกคนกดเข้ารูปแบบว่าร้านค้านะครับเนาะแล้วก็กดเข้ารางวัลแล้วก็กดเข้ารหัสนะครับ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนมาเรามาใส่กันเลยดีกว่านะครับสำหรับรหัสก็จะมีตามนี้นะครับ เป็นรหัสสั้นๆนะครับ เราต้องใส่สามอันพร้อมกันนะครับเราถึงจะได้ของดีนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับก็คือ F R O นะครับแล้วก็ Chat นะครับเนาะก็คือ E N นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นโค้ดนะครับเนาะนี่เลยนะครับ ก็เป็นโค้ดนะครับ แต่เขาให้ใส่นะครับให้ครบสามอันนะครับสำหรับโค้ดนะครับถึงจะได้น้ำยาโชคดีมานะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ S T A C K S นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับ ทุกคนก็คือต่อมานะครับก็เป็นจุดนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือ B A S E D นะครับ ทุกคนจุดนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเราจะได้น้ำยาโชคดีตัวนี้มานะครับ ถ้าเราใส่ครบสามโค้ดนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นน้ำยาเขียวๆนะครับ เวลากดใช้ให้กดข้างขวาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันจะใช้เลยนะครับ และตัวดีๆ มันจะออกมานะครับเนาะหรือว่าตัวดีๆนะครับ มันออกมาแล้วมันจะตายเร็วมากๆนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พี่ก็มาสอนเล่นแล้วก็มาแจกโค้ดประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับ ทุกคนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกัน อี พี สองแล้วกันนะครับ หรือว่า อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย